อีกหนึ่งความโดดเด่นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพสู่ผู้บริโภค ซึ่งในปัจจุบันผ่านระยะเวลามากกว่าหนึ่งทศวรรษ ยาน้ำสมุนไพรจีนโย่งเหิง และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณจากกระทรวงสาธารณสุข อัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิตของคนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากโรคมะเร็ง เบาหวาน อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคเกาต์ ความดัน ริดสีดวง ไมเกรน ภูมิแพ้ หอบ หืด โรคตับ โรคไต เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคต่างๆเหล่านี้เกิดจากโรคที่ไม่มีเชื้อ หรือโรคที่เกิดจากความเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้อายุขัยเฉลี่ยของคนลดลง กว่าแต่ก่อนมากนัก ปัจจัยหลักคือสิ่งแวดล้อม ความเครียด และอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ อย่างเช่นอาหารต่างๆ ที่เราบริโภคเข้าสู่ร่างกาย มีสารปนเปื้อน เช่น ฟอร์มาลีน หรือไซยาไนด์ในอาหารทะเล สารบอแรกในอาหารต่างๆ สารประหลอด หรือฮอร์โมน เร่งโต ล้วนแล้ว แต่ส่งผลทำให้ร่างกายเป็นพิษ เกิดอนุมูลอิสระสาเหตุของการเกิดโรค ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดา นายแพทย์ ดารา นักร้อง นักแสดง ก็มีสิทธิ์ที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายได้เช่นกัน ดังตัวอย่างที่เห็นได้ตามหน้าหนังสือพิมพ์ ถึงแม้ในปัจจุบัน วิทยาศาสตร์การแพทย์เจริญและพัฒนาไปไกลมากแค่ไหนก็ตาม หากพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังคงสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรค ก็จะมีผู้ที่เจ็บป่วยมากขึ้นตลอดเวลา ศาสตร์ของอายุรเวชที่บอกถึงการมีสุขภาพที่ดี และอายุยืน คือการควบคุมอาหาร ขับล้างสารพิษ การออกกำลังกาย ฝึกโยคะ และยาสมุนไพร เป็นที่แน่นอนว่าการใช้ยาสมุนไพรเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายที่สุด เพราะการนำพืชสมุนไพรที่เป็นทั้งอาหารและยาเข้าไปช่วยให้ร่างกายแข็งแรงตรงกับแพทย์ทางเลือก ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ถูกยอมรับอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ซึ่งยาน้ำสมุนไพรจีนหย่งเหิง มีพืชสมุนไพรที่เป็นทั้งอาหารและยากว่า สามสิบ ชนิด สูตรยาหย่งเหิงมีประวัติยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี ถูกปรุงด้วยกรรมวิธีที่สะอาด ถูกต้องตามมาตรฐานการผลิต และถูกยอมรับว่าหย่งเหิงคือยาอายุวัฒนะ การปรุงที่ได้สัดส่วน หยิน หยาง ไม่เติมสารเคมี สารกันบูด และไม่มีสารพิษใดๆ ทำให้เกิดโทษแก่ร่างกาย ยงเหิงได้คัดสรรพืชสมุนไพรที่ดี และมีสรรพคุณยอดเยี่ยมทางการแพทย์จากประเทศจีนมาผสมผสาน จนได้สมดุลตามหลักวิทยาศาสตร์ ยงเหิงมีตัวยาหลักเจ็ดชนิด และหลักการแพทย์ให้การยอมรับว่าเป็นพืชสมุนไพรชั้นยอด ตั้งถังเช่าคือหญ้าหนอนวิเศษ โดยหน้าหนาวจะเป็นตัวหนอน หน้าร้อนจะเป็นต้นหญ้า มีมากในที่ราบสูงของทิเบต เป็นพืชสมุนไพรที่มีราคาแพงมาก ตกเฉลี่ย หนึ่ง กิโลกรัม ห้าแสน ถึง สองล้านห้าแสน บาท มีแร่ธาตุและสารอาหารมากมาย สรรพคุณช่วยชะลอความแก่ บรรเทาอาการหอบ หืด ภูมิแพ้ ปรับความดัน บำรุงไต และช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด เต็กยงหรือเขากวางอ่อน มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นและสร้างเม็ดเลือดแดง ระงับอาการอักเสบ บรรเทาอาการปวดข้อ ไขข้อรูมาตอยด์ ลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนทางเพศ และกระตุ้นภูมิต้านทานโรคให้แข็งแรง โตตง สรรพคุณ บำรุงตับและไต กระดูก เอ็น กล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดกระดูก ชาวจีนเชื่อว่าใช้บำรุงสมรรถภาพทางเพศ ตังกุย มีสรรพคุณ บำรุงเลือด รักษาโลหิตจาง ขยายหลอดเลือดแดง แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือน อาการวัยทอง รักษาโรคหัวใจเต้นผิดปกติ โรคเจ็บหัวใจ ปัจจุบันกำลังใช้ในการวิจัยเกี่ยวกับมะเร็ง ปักคี มีสรรพคุณ บำรุงหัวใจ เพิ่มเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ลดความดันโลหิต ช่วยเสริมภูมิต้านทานโรค ปัจจุบันใช้ในการบำบัดมะเร็ง เกากี้ เป็นผลไม้อบแห้ง ลูกเล็ก สีแดง คล้ายลูกเกด มีสรรพคุณ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็ง บำรุงสายตา เพิ่มพลังให้ดวงตา มีการมองเห็นได้ดีขึ้น จากสายตา ฝ้า ฟาง ตาบอดตอนกลางคืน ปักตังเซียม สรรพคุณ ช่วยบำรุงม้ามและปอด เพิ่มการสร้างเลือด และพลังลมปราณ เพิ่มภูมิคุ้มกัน รวมทั้ง เอช ไอ วี ช่วยระบบย่อยอาหาร ในทางคลินิกจีนและญี่ปุ่น ใช้สร้างภูมิต้านทานผู้ป่วยโรคมะเร็ง ลดผลข้างเคียงในการทำคีโม เหมาะแก่เด็กและสตรี โรงงานในการผลิตยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ได้ทุ่มงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท สร้างโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี อาเซียน บนเนื้อที่มากกว่า สาม ไร่ มีระบบควบคุมการผลิต และการตรวจสอบได้มาตรฐานสากลอย่างถูกต้อง หลักการทำงานของหยงเหิงด้วยหน้าที่ สาม ประการ คือ หนึ่ง บำรุงร่างกาย สร้างเซลล์และบำรุงเซลล์ สอง ปรับสมดุลในร่างกาย สาม ขับล้างสารพิษ หยงเหิงดูแล เก้า ระบบของร่างกาย คือ ระบบหายใจ ระบบประสาท ระบบถ่ายของเสีย ระบบสืบพันธุ์ ระบบกล้ามเนื้อ ระบบฮอร์โมน ระบบภูมิต้านทานโรค และระบบย่อยอาหาร ยงเหิง บำรุงธาตุทั้งห้า คือ ตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด ให้ทำงานอย่างสมบูรณ์และสมดุล โดยใช้หลักการทางธรรมชาติ บำบัดธรรมชาติ ยงเหิงได้รับการขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณจากกระทรวงสาธารณสุข เลขทะเบียน จี สองสี่สี่ทับสี่สาม ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าในยงเหิงไม่สามารถมีสารพิษและสารเคมีใดๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้เลย